เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะกลับเข้าสู่รายการ GWpunch ผมนายพานับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่เกม Blockman Go Adventure เกมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ผมขออนุญาตกดรับของรางวัลก่อนวันที่ 3 แล้วเหมือนผมจะได้ถ้ามันไม่ใช่หมวกนะ มันก็ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงนี่แหละ แต่มันเป็นธรรมเนียมนะเรามาถึงในเกมนี้แล้วเนี่ยเราต้องมาห้องแต่งตัวก่อน แต่เงินตอนนี้ที่ผมมีเนี่ยดูเหมือนจะซื้อได้แค่รองเท้าคู่นี้นะฮะซึ่งผมไม่ได้อยากได้นะอ่ะไม่เป็นไรดังนั้นก็เรามารับภารกิจก่อนละกัน จริงๆผมก็เก็บภารกิจไปค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วเหมือนกันนะเนี่ยผมเก็บไปถึง day 5 day 6 แล้วเนี่ยเปิดกล่องไปเปิดกล่องได้อะไร Dark Magic Hanical Wing อ๋อคืออ๋อนี่ได้ถาวรเลยเหรอมันไม่เขียนว่าแบบได้ 7 วันนะก็แสดงว่าได้ถาวรดีถ้าได้ถาวรก็ดีนะฮะตอนนี้ยังเปิดกล่องยังอะไรไม่ได้แต่ว่าอย่าลืมมากดรับรางวัลด้วยแล้วกันนะฮะเนี่ยบางอย่างเนี่ยมันมีกล่องให้อะไรเงี้ยก็อย่าลืมเข้ามากดด้วยนะครับนี่ไงมันเป็นสัตว์เลี้ยงจริงๆด้วยฮะแล้วก็ติดปีกได้ผมใส่แว่นตาได้ด้วยโอเคเป็นเพราะผมไปกดรับรางวัลนู่นนี่นั่นเว้ยก็เลยได้ของเจ๋งๆมาเยอะเลยแต่ว่าแต่งตัวเนี่ยพอเท่านี้ก่อนดีกว่าเกมที่วันนี้ผมจะทำการเล่นนั่นก็คือ Hide and Seek เกมซ่อนหาของ Blockman Go Adventure หัวใจหลักๆคือมีฝ่ายซ่อนกับฝ่ายหาซึ่งคนซ่อนจะมีรูปลักษณ์เหมือนของตกแต่งภายในแมปทำให้หาเจอได้ยากขึ้นส่วนคนหาก็จะถืออาวุธไล่สุ่มยิงเฟอร์นิเจอร์เพื่อหาตัวคนซ่อนก่อนเวลาจะหมดครับโดยจะแยกออกเป็น2โหมดก็คือโหมดซ่อนแอบกับโหมดไล่จับโหมดซ่อนแอบนั้นผู้เล่นมีตัวเลือกว่าจะกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ตัวไหนและเมื่อเลือกที่ซ่อนได้แล้วก็สามารถกดล็อกตัวอยู่ตรงนั้นเพื่อความเนียนแบบสุดขั้วได้ส่วนในโหมดไล่จับผู้ซ่อนจะอยู่กับที่นานไม่ได้เพราะตัวผู้ซ่อนจะคอยส่งอิโมจิออกมาอยู่ตลอดเวลาทำให้ผู้หาเจอเราได้ง่ายขึ้นแต่ผู้ซ่อนจะได้รับไอเทมเสกให้ผู้หากลายเป็นสัตว์สร้างโอกาสรอดให้ตัวเองขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับโอเคมานี่เกมเริ่มแล้วผมเป็น desk phone แล้วกันมาผมจะเป็นโทรศัพท์แต่ว่าโทรศัพท์กูจะหาแบบหายตรงไหนดีวะโทรศัพท์เนี่ยนะ โทรศัพท์ทำไมผมถึงเลือกเป็นโทรศัพท์วะอยู่ desk แล้วกันอันนี้อะไรอ๋อหมุนตัวได้โอเควางเนียนๆแบบนี้ล็อกแม่งเลยโอเคถ้าล็อกก็คือเราขยับไม่ได้ฮะ ก็คือเรามองตัวเราแบบอยู่ตรงนั้นอะ <laughs> ขอดูดิรอบๆเป็นไงบ้างตัวเรายังอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> เดี๋ยวจะมีคนแบบว่าคนมาหาตอนนี้มีเวลาอีก4วินาทีนะครับพวกคนที่หาก็จะมาโอเคมาละเราอยู่นี่นะอย่าลืม <laughs> โอเคฮะพวกคนที่หามายังมาแล้วมากันเต็มเลยกูแตกแน่นอนที่ซ่อนผมแม่งกากสัสอะไอโยไม่มีใครเห็นผมเลยเหรอถามจริง โอเคโอเคโอ้โห กูโดนกูแตกล้านเปอร์นั่นไง เอ้า ไม่ยิงเฉยว่ะ what สวยโลดิอย่างนั้นอ่ะโอ้โหแบบใกล้มากอะเมื่อกี้โอเคเหลือผู้รอดแค่14คนโอ้ยมันมีทางข้างล่างด้วยฮะอุ๊ยเอาชิบหายผมโดนยิงเอ๊ะ <laughs> ผมเดินออกมาไกลเกินอะแบบไม่รู้ว่ามีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าลุงนี้วิ่งหนีดีกว่าโอเคไม่เป็นไรเนี่ยตอนนี้เหลือแค่3คนแล้วโอ้ยไอ้นี่คือมันวิ่งหนีอยู่เว้ยโอ้โหโคตรดูเดือด <laughs> คือมันเป็นแก้วน้ำโง่ๆที่วิ่งหนีไม่ให้โดนยิงได้เว้ยเออจริงๆแบบ strat นี้มันก็โกงเหมือนกันนะเนี่ยไม่ต้องแอบไม่วิ่งหนีเอาถ้าเลือกเป็นตัวอะไรเล็กๆมันก็แบบสบายอ่ะเออยิงโดนยากอ๋อโดนอยู่ดีนี่หว่า <laughs> RIP เพื่อนเฮ้ยเหลือคนซ่อนแค่คนเดียวอ่ะมันคือใครวะโอ้โหชัดเจนโคตรใหญ่พวกมึงไม่เห็นได้ไงวะมันเป็น <laughs> What the fuck is this shit man มึงเป็นตู้ ว่ายน้ำโอ้โห ถามจริงแล้วไม่มีใครเห็นมันด้วยนะไอ้นี่น่าจะไม่รอดอะรอดได้นี่คือกูซูฮกเลยสุดยอดเฮ้ยเกมแม่งมันสัตว์อะมาขอผมแอบต่ออีกสักเกมนึงแล้วกันโอเคหลักๆเลยนะถ้าผมจะแอบนะรอบนี้ผมเป็นอะไรรอบนี้ผมเป็นถุงเงินฮะ โอเคถ้าผมจะแอบนะง่ายๆผมขึ้นนี่แล้วปีนขึ้นข้างบน บอกเลยไม่มีใครเจอผมแน่โอเคมาโดดขึ้นนี่ละกูไม่อยู่ละ ไม่มีใครเห็นกูแน่นอนกูแอบเนี่ยโคตรเนียนกูบอกเลยผมเนียนที่สุดในโลกอะจังหวะเนี้ยยิงไปดิยิงโอ้ยตายเบิ่มเบิ่ม <laughs> โอเคเพื่อนตายกันรัวๆเลยฮะจังหวะนี้ก็เพิ่งแอบกันข้างล่างอะดูนี่ดูผม โคตรเนียนบอกเลยตาเนี่ยผมจะเป็นคนสุดท้ายที่เหลือรอดอยู่นะ นี่เลยเฮ้ยอย่าขำดิอย่าขำดิเป็นวิธีช่วยเหลือคนหานะฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวตอนเรากลายเป็นคนหาเราก็แบบมองหาอีโมจิที่มันเด้งขึ้นมาได้นี่หว่าเออโอเคโอเคนี่รอดูฮะรอดู300กว่าวิอ่ะเออรอไปดิหรือแม้ก็คือต้องรอให้แบบ Seeker ยิงตัวเองตายอ่ะเวลาพวก Seeker มันยิงของอย่างเงี้ยมันจะลดเลือดนะฮะถ้าเกิดว่ามันยิงผิดคนอยู่นิ่งๆเงียบๆอย่าปาระเบิดขึ้นมาอย่า แตกกูแตกแน่นอน อุ้ยมันเห็นไหมนะ แตกเบิ่มเบิ่ม ยับยับนั่นไม่แตกก็บ้าแล้วกูวิ่งแล้วโว้ยไอ้เทียบโอ้ยมันควบคุมไปดิไปโดดกูโดดแล้วไปหลบหลบหลบหลีก skill จุก 300% จุกจุกจุกยิงไม่โดนจุกหนีจุกหนีหลบจุกโอ้ยอย่าขอร้องไม่จุกกูจุกกูจุกกูจุกหลบกูจุกหลบกูจุกหลบไม่ fucking shit man โอ้ยเดินดิโอ้ ใครก็ได้เติมเกมแบบไอ้ใครก็ได้เติมแบบว่าแผ่นควบคุมกลมๆมาดิแบบเบสบอลอ่ะมาเลยโอเคไม่เป็นไรเราได้ที่3อะเออได้อยู่งั้นผมขอเล่นเป็น Seeker แล้วกันนะเกมสุดท้ายผมจะเก็บ hider ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้กล่องของขวัญไม่น่าใช่มั้งฮะ กล่องของขวัญเอ้าใช่เฉยวะแสดงว่ามัน remap เนี่ยแหละเอออย่างที่ผมเดานะแต่มันก็คงต้อง re แหละฮะของแบบนี้แต่ว่ามันเป็น chasing mode แบบว่าเรายืนแป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวเราก็น่าจะเห็นนั่น กูเห็นนะกูเห็น เออเอาหูยนึกว่าจะได้ยิงมันจนตายโอเคไม่เป็นไรเมื่อกี้มันเปลี่ยนเราเป็นแกะมันวิ่งไปได้ไม่ไกลหรอกอยู่ไหนวะชิบหายละห้องนี้แม่งมีต้นไม้กี่ต้นวะขอลองสักหน่อยแล้วกันยิงให้โดนดิ โอเคไม่ใช่ อันนี้ใช่ปะ เมื่อกี้ผมเจอต้นไม้ต้นนึงครับคุณผู้ชมน่าจะไปแล้วแหละจังหวะเนี้ยหาไม่ยากฮะพวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะแบบว่าส่งอีโมจิออกมาให้เราเห็นเองนี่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  นี่นี่ โอเคโดนบ้างเมื่อกี้น่าจะตายแล้วฮะโอเคสวยโลนเดี๋ยวเอาปืนวิ่งขึ้นข้างบนข้างล่างเขาเก็บกันไปเหลือ5คนนะฮะข้างบนน่าจะมีอยู่แหละคิดว่าผมถือระเบิดรอเลยสวัสดีครับ ห้องนี้มีใครอยู่ปะเฮ้ยไม่มีเลยว่ะปกติห้องนี้จะมีคนนะฮัลโหลไม่มีฮะสมมติอยู่ข้างล่างกันหมดโอเคข้างล่างเหลือ4คนตรงนี้มีต้นไม้แปลกๆปะไม่มีโอเคนี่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 อึ๊บ สวยยิงดิโอ้ย reload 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 แป๊บนึงแป๊บนึงเอาระเบิดมาดีกว่าไปนู่นแล้วมันไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วมึงจะวิ่งหนีไปไหนได้วะเกินนี่มันก็เกินไปโอ้มึงจุกเก่งเกิน มานี่กูยืนยิงแล้วกูยืนยิงแล้วโอเคสวยโอ้กว่าจะตายหนีแบบโคตรสุดอะเกินลองปาระเบิดอัดตรงนี้ไหมไม่ต้องก็ได้อีกที่บอกฮะเราน่าจะเห็นนะมันน่าจะส่งอีโมจิออกมาน่าเกลียดสุดเลยนะถ้ามันแบบซ่อนในบ้านน่ะที่ผมเคยซ่อนเป็นไปได้ไหมไม่มีฮะตัวเดียวเนี่ยอยู่ไหนว่าน่าจะอยู่ตรงนู้นป่ะเห็นเพื่อนไปลุมกันตรงนั้นเยอะเพื่อนเราตายฮะแสดงว่ามันยิงมั่วเราต้องพยายามไม่เป็นแบบนั้นฮะเฮ้ยแอบเนียนเกินตัวไหนวะขอขึ้นที่สูงแป๊บนึงเผื่อเจอ what's up อยู่ในต้นไม้เหรอเป็นไปได้ป่ะลองปาอัดดิ ไม่มีฮะอีกแค่3นาทีฮะอันนี้ดิปาอัดไม่มีฮะอันนี้ไม่มีฮะน่าจะเห็นแล้วถ้ามีอยากรู้เลยเนี่ยอยากรู้ที่ซ่อนเดี๋ยวเอาไปใช้บ้างปาอัดมั่วแล้วจังหวะนี้ปุ๊บปาระเบิดอัดก็ไม่มีฮะ เฮ้ยในบ้านเราขอเช็คอีกทีดิมาดูตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะไม่มีครับตรงนี้ เฮ้ยโอ้โห กูเจอละ โอ๊ยโอ๊ย อยู่ไหนวะเอ้ย นี่กูเป็นคนปิดฉากมึงเองไอ้หนุ่ม โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงแม่งเลยแบบนั้นเอ้ยสวยวู้โอเคโหกว่าจะหาเจอแม่งเอ้ย โอเคฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมซ่อนหานะฮะและนั่นแหละก็จะเป็นคลิป Blockman สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นนะฮะมินิเกมที่มันมีอยู่ใน sandbox เกมแห่งนี้มากมายเลยเนี่ยก็สามารถไปหาโหลดได้นะครับมีทั้งใน PC นะ Android แล้วก็ iOS แต่ก็นั่นแหละครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.